มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผลตรวจออกแล้วนะคะ ไข่มุกเมโลของสองสามีภรรยาที่เจอ คืบหน้ากรณีนายมนเทียนจันสุขอายุ สี่สิบ ปี คนขับรถหัวลากที่ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี แล้วก็นางสาววัฒนาแสงจันทร์ อายุ สี่สิบสี่ ปีภรรยานะคะ ที่ซื้อหอยกระโจงโดงที่เหลือจากสะพานปลาแหลมฉบังในราคา ห้าสิบ บาท แต่ว่าเจอไข่มุกเมโลอยู่ข้างในค่ะ จนกลายเป็นที่ฮือฮานั้น โดยที่นายมนเทียนเปิดเผยล่าสุดหลังนำไข่มุกเมโลที่พบ ไปตรวจที่สถาบันวิจัยและก็พัฒนาอัญมณีและก็เครื่องประดับแห่งชาติ สำนักงานใหญ่เขตบางรักกรุงเทพมหานครและผลตรวจออกมายืนยันว่าเป็นไข่มุกเมโลของแท้ น้ำหนัก หกสิบห้าจุดห้าเจ็ด กะรัตนะคะ มูลค่าหลักล้านบาทค่ะ ทางนี้ตนเองดีใจมากเหมือนถูกเลข เบื้องต้นได้นำไข่มุกเมโลไปเก็บไว้ที่ธนาคารแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ซึ่งยินดีขายทันที หากมีผู้ใดสนใจติดต่อซื้อ เพราะว่ามองว่าถ้าจะเก็บไว้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ซึ่งเงินที่ขายได้จะเอาไปใช้หนี้และเก็บไว้เป็นทุนในการทำงานที่บ้านเกิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ